สวัสดีครับท่านผู้ชมต่อไปนี้จะเป็นการแข่งขัน ฟุตบอลลอยกระทงวังตะแบกครับ ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับ เป็นการพบกันใน คู่ที่ห้า ระหว่างทีมตาดีตาแดงอยู่ชุดเสื้อสีส้มคลิปเหลืองกับทีมผู้ใหญ่แดงอยู่ในชุดเสื้อสีน้ำเงินครับผู้ตัดสินฝั่งนี้ ได้แก่ นนทชัยคำเบิกฝั่งโน้น สุพัฒน์อุดมสุข ผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขัน ชมรมฟุตบอลตำบลวังตะแบกครับขอบคุณจากกินฟอเรสบริษัทสยามฟอเรสทรีครับมอบงบสนับสนุนมาบริษัทละ หนึ่งพัน บาท แล้วก็สภา องค์การบริหารส่วนตำบลวังตะแบก สองพันสองร้อย บาทแล้วก็ประปาหมู่บ้านวังตะแบก ห้าร้อย บาทเกมเริ่มแล้วผู้ใหญ่แดง นัดแรก โอ้โห ผู้สินนทชัยให้ทางฝั่งทีม ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แดงครับโดย ผู้ช่วยตั้มสราวุธโพธิบัลลังก์ จะเป็นคนเปิดลูกนี้ขึ้นมาสราวุธเปิดออกมาตาดีตาแดงตัดบอล ที่นภัสขายทอง ผู้ใหญ่แดงทุ่มครับ ทศพลทศพลบอกจริงเข้ามาไม่ผ่านผู้สาประตูครับแม่ตรงนี้ ประตู ตาดีตาแดงไม่ทราบว่าชื่ออะไรเพราะใส่เบอร์แปดสิบแปดมา
ชายขายน้
อาคมรู้จักไหมประตูรู้จักไหม ประตูตาดีตาแดงชื่ออะไรรู้จักไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่ได้ใส่เบอร์มา ใส่
แปดสิบแปด
ไม่มี
ชื่ออะไรวะ
ชื่อเอกแต่ชื่อจริงไม่รู้
เออ
ชื่อจริงชื่อจริงชื่อชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่อเอก
โอเค อ่าโอ้สราวุธ ตาดีตาแดง ถูกผู้ใหญ่แดงสุ่มเปิดมาทศพล
แต่ดีแต่แดงมาจากไหนวะ
เก้าของฝั่งนี้ครับ เดชานนท์เดชานนท์เดชพงศ์เดชานนท์โอ้ไม่ใช่หมายเลขสิบเก้า สิบเก้านี่กฤษดาเนื้อไม้ ไปถึงมือผู้สาวประตูฝั่งโน้นครับ สาวประตูสายชน ที่ชัยวัฒน์เนื้อไม้ชัยวัฒน์ ชัยวัฒน์เปิดไกลมาทศพลพักมา ตามทันไหมพุทธวัฒน์อินทพงศ์ พุทธวัฒน์เทมบอลได้ก่อนยิงโอ้โหลูกนี้เกือบไปเหมือนกันพุทธวัฒน์โชว์ไปดีครับจังหวะนี้ ผู้ตัดสินสุพัฒน์อุดมสุขเป่าครับ ให้ผู้ใหญ่แดงได้ฟรีคิกครับจังหวะพุทธวัฒน์อินทพงศ์ ตอนเข้าฟาวครับ จบคู่นี้ก็จะเป็นหงทองยูไนเต็ด พบน้องการ์ตูนครับ หงทองยูไนเต็ดมาแล้วก็มารับใบส่งรายชื่อพร้อมจ่ายค่าสมัคร หงทองยูไนเต็ดครับ แข่งคู่ต่อจากนี้มาแล้วมารับใบส่งรายชื่อนะครับ มาเลยครับส่งตัวแทนมาพร้อมจ่ายค่าสมัคร พุทธวัฒน์อินทพงศ์อยู่ฝั่งนี้ขึ้นมา เดินสั้นมาให้ทศพลมาน้อย ทศพล พักผู้ถึงสุพัฒน์อุดมสุข ให้ ได้ฟาวอีกครั้ง บอลออกแล้วบอลทุ่มฟาวครับ ทศพล เปิดโตกลับมา บอลเริ่มเล่นจากเขตประตูของทางฝั่งทีมครับ หมายเลขแปดสิบแปดผู้รักษาประตู เปิดมา กฤษดาเนื้อไม้เปิด จับไม่ทันครับลูกนี้ ผู้เล่นของทางฝั่งทีมตาดีตาแดง หงทองยูไนเต็ดคู่ต่อไป ส่งบรรชื่อนะครับ พบกับทีม เอาจับบอลหลุดโอ้โหพวกเดียวมันสะดุดบอลออกไปครับลูกนี้ หมายเลขเจ็ดของตาดีตาแดงสมชัยปุ่มสันเทีย สมาชัยครับ ฐานชัยอินทพงศ์ เปิดไปติดอย่างไขถึงก่อนครับพุทธวัฒน์อินทพงศ์เปิดมาติดน้ำเหมือนกันนะ สราวุธสัดไก่ตรงกรอบไหมปั๊บมา อย่างศูนย์ต่อศูนย์ครับ คู่ คู่ที่ห้าครับ หงทองยูไนเต็ด เออ เขาบางบอลแล้วโดนทำฟาวล์ครับเออ เอา ไม่ลูกนี้ ทศพลมาน้อย ทศพล เอาเวิร์ดครับจังหวะนี้ ปัจจวิทย์สายแววปัจจวิทย์ปาดออกไปแม่เราเอาลูกนี้โอ้โหหลุดไปแม่แล้วนี่ ลุกไม่ทันครับลูกนี้ โอ้เกรียงศักดิ์อินลับ เออ หลบแก้ไหมครับทางฝั่งผู้ใหญ่แดงสราวุธออกซ้ายมาให้ชัยวัฒน์เนื้อไม้ ชัยวัฒน์ ชัยวัฒน์เนื้อไม้ ชัยวัฒน์เข้าสราวุธดีเข้ามาให้ เอาพุทธวัฒน์ ไปได้ครับลูกนี้สมาชัยปุ่มสันเทียสมาชัยกระชากเปิดมา โอ้โหลูกนี้ จับไม่อยู่ครับเกรียงศักดิ์อินลับ ผู้สาประตู ให้สราวุธเปิดครับสราวุธโพธิบัลลังก์ สราวุธ ตอกส้นไปครับเกรียงศักดิ์อินลับแหม่ลูกนี้ เปิดมาเอ้าเอาลูกนี้โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห กองเชียร์เสียดายนะครับลูกนี้ทศพลมาน้อยยิงออกครับ เหลือตัวต่อตัวแล้ว เดี๋ยวเอ้าแก่ตัวอีกที สราวุธ สราวุธหัวที่บัลลังก์เปิดมาทศพลมาน้อยเคาะมาพุทธวัฒน์อินทพงศ์ พุทธวัฒน์ พุทธวัฒน์จิ้มออกข้างมาให้ชาญชัยอินทพงศ์ตวัดมาพุทธวัฒน์สวยครับตรงนี้ พุทธวัฒน์แตะหนีไปทันไหมตรงนี้ บอลออกเส้นหลังไว้ครับแม่ตรงนี้ เอาหลุดมา ถึง ปัญจวิทย์สายแววปัญจวิทย์จิ้มออกขวามา ไปได้ไหมตรงนี้กฤษดาเนื้อไม้กฤษดายิงไกล เข้าหน้าต่างครับตรงนี้ ก็ยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับ ชัยวัฒน์เนื้อไม้ ชัยวัฒน์เปิดแหมตรงนี้ได้ข้างนึงชัยวัฒน์เนื้อไม้ เปิดไกล เอ้าตรงนี้ โอ้โห จะโก หมายเลข หก เดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาเดี๋ยวถามเขา เดี๋ยวถามเขา ชาญชัยเล่นสั้นมา ชาญชัยยิงติดบล็อกมาตรงนี้ เด็กนภัสขายทอง บอลทุ่มของสองฝั่ง ทุ่มเข้ามาครับเจษฎามาน้อยเจษฎาทุ่มมา ชาญชัย อีหูยิงไม่เข้ากรอบแม่ตรงนี้ทศพลมาน้อย ก็ยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับทำอะไรกันไม่ได้ บอลหลุดมาถึงชัยวัฒน์ทันไหม ออกไปก่อนครับ ณัฐพล ณัฐพลหนองหลวงทุบมาโอ้เกี่ยวไม่ทันครับลูกนี้จรัญมาน้อย สราวุธทุ่มมาให้กับชัยวัฒน์เนื้อไม้เข้ากลางไป ให้จรัญจรัญพลิกใจย้อนหลังกลับมา ให้กับชัยวัฒน์เนื้อไม้ ชัยวัฒน์เปิด โอ้โหประดับตู้ เอ็ก ชื่อว่าเจ้าเอ็กซ์ไม่ได้เขียนมา สราวุธเปิดไกลมาไม่ถึงทศพล เอาเลย หมายเลขเจ็ดเจษฎา โดนตัดไปเลยครับดูนี่จังหวะโต้กลับตาดีตาแดง เอาดูนี่ยิงได้ไหม ยังไม่ได้โอ้โห ผู้เสียท่านบอลเป็นลูกเตะมุมของทางฝั่งทีม ตาดีตาแดง เอฟ ซี ตาดีตาแดงปัดเข้ามา ลองสกัดเคี้ยงมาจะดัน จะดันไปได้ไหมตรงนี้ จะเดินมาน้อยครับหมายเลขห้า จะเดินมาน้อยทุ่มมา เกียงศักดิ์บดีรัตน์เกียงศักดิ์ เกียงศักดิ์ล็อกหลบมา เกียงศักดิ์ได้บอลอยู่ครับ ไหลเอาข้างมา ให้กับชาญชัยอินทพงศ์เปิดมาให้ เจริญนะทศพลไหลขวาโอ้โหตรงนี้เขาจับบอลสะดุดโอ้โห ลูก ลูกผม <laughs> อาจารย์ผู้ตัดสิน นนทชัยคำเบิกก่อนและหมดเวลาการแข่งขันครึ่ง เวลาแรกผลปรากฏว่าเสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์กับสีน้ำเงินผู้ใหญ่แดง สีส้มเหลืองทีมตาดีตาแดง เอฟ ซี ครับพักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ